บทนี้เราจะมาดูรูปแบบในการสร้างลาย เข้าไปอยู่ในตัวชิ้นงาน เราจะใช้ตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ก็มาที่วงกลม เป็น ยี่สิบห้า มิล นี้เราจะเลือกตัวอย่างจากมีลาย ห้า มิลนะครับ อย่าลืมว่าพื้นตรงนี้นะครับ ขอให้เป็นพื้นที่อยู่ทางด้านบนนะครับ จะไม่ใส่สีก็ได้นะครับ ตัวอย่าง ห้า มิล มีลาย ก็ไปดึงหูมาใส่เหมือนเดิมนะครับ เบรกลิงก์ รูลม เบรกลิงก์ ครอบทั้งหมด เลือกให้อยู่ center นะครับ ขยับตรงหูขึ้นมา ตัวลายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกลวดลายได้ ก็มาอยู่ที่ตัว brush นะครับ ตัวอย่างเราจะใช้ลายสำเร็จรูปก่อนนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกเฉพาะเส้นดำกับเส้นเหลือง เหมือนเดิมนะครับ รวมเส้นทำฝา ห้า มิลก็คือเส้นจะอยู่ด้านบนพื้นแหละ โอเค เลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวากรุ๊ป ตัวนี้ก็จะรวมเป็นกลุ่มในตัวเดียวกันละนะครับ อันนี้เราจะทำการเพิ่มจำนวนนะครับ ให้ดูความกว้างของตัวชิ้นงานตัวนี้ ถ้าเราคลิกปุ๊บจะเป็นกรอบขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะโชว์เรื่องของความกว้างของตัวพื้นงานก็ประมาณสักสี่สิบแปดมิลนะครับ เราก็อาจจะให้เพิ่มเป็นจำนวนให้มันห่างกัน ห้าจุดห้า ก็ได้นะครับอันนี้เราก็จะได้จำนวนชิ้นงานเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สุดท้ายถ้าไม่ได้ใช้เราลบทิ้งได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ลูกศรหัวขาว ลบนะครับบล็อกก็คือเส้นเขียวกับเส้นแดงก็คือจะเหมือนกับตัวนี้นะครับ เราจะลบเส้นหนึ่ง สอง สามนะครับครอบมาถึงจุดนี้แล้วก็ delete สองครั้ง เส้นหกนี่กลายเป็นเส้นหกแล้วเพราะเพิ่มจากลายมาอีกหนึ่งเส้น แกนกลางลบจุดลบสี่เหลี่ยม เหลือเส้นหนึ่งกับเส้นหกนะครับ ลบเส้นสอง สาม สี่ ห้าลากผ่านมานะครับก็ delete สองครั้ง ลบรูลม สังเกตดูนะครับเห็นไหมฮะ สีจะเป็นตัวสีเดียวกัน ตัวนี้ตัวตัดนะครับก็ลบสี่เหลี่ยมลบเส้นหนึ่ง ลบเส้นสามลบเส้นห้า หกพร้อมรูลม ตัวนี้ต้องให้เหลือจุดไว้ด้วยนะครับห้ามลบ ตัวนี้เป็นการยิงลายนะครับจะลบให้เหลือลายอย่างเดียวก็คือลบเส้นสี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สี่ ห้า หกพร้อมรูลมอ่าตัวนี้ก็ต้องเหลือจุดไว้ด้วย ตัวต่อมาฝานะครับก็ลบจุดสี่เหลี่ยมเหลือเส้นหนึ่งเส้นเดียวก็ลบสอง สาม สี่ ห้า หกครับ จุดสี่เหลี่ยม สอง สาม สี่ ห้า หก เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ไฟล์งาน เป็นรูปแบบฟอร์มของ การสร้างลวดลายไว้อยู่ในกรอบ ยังไงก็ลองนำไปฝึกดู